อ๋อ นี่มีดเขา
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวาน channel คือเก่านะครับ ตอนนี้ก็กำลัง
มันคือว่าอะไรสำหรับมันจู่
ทำการเฮ็ดแนวกินนะพี่น้องเนาะมีเฮือนงานขาวดำนี่แหละพี่น้อง ไปกำลังเฮ็ดแนวกินได้นำเนื้อมาเนื้อหมูมาตัวหนึงนะครับเนาะ ไปเฮ็ด ต้อนรับแขกมื้อแลงนะครับเนาะมื้อแลงก็เป็นคืนแรกนะครับเนาะสวดอภิธรรม ก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้อง
มันเห็นอยู่
ก็สิว่าข่อยนั่งอยู่ซื่อ
แค่นั้นเด้
โอ้ต่อหน้าต่อตาเถอะ
โอ้ยคืออยู่ เห็นว่าเห็น
ไอ้คือว่าเสียวขาหอยคือเดี๋ยวไปเตะเลย
เขาไปหาบอล
หาเสียกบ่ทันพอไอ้หนึง
โอ้ย รอด นาย
โอ้ยพุ่นยัง
ตายแม่นมีดบ่นี่ฮะ
มีดก็คักไรอ่ะ นั่นมันเล็กเต
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวกัน
ไง
หินใหญ่ <laughs> โอ้ยหินหน่อย แง่มันมามาอย่างยามนี้บัด
โอ้ย
แต่เก่าคือยังสามทุ่มมื้อนี้คือยัง หมูแดดมาบัด
ฮะ
เอามันก็ได้ปลากระเปียบัด
คันเก่าเพิ่นขายเลย
เสียงมันคือลมจังวะ
มันก็บ้าตามมันล่ะ
อืมไปเรื่อย
แม่เสียงไฟไหมเอ้า
ครับตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องซอยกันนะครับเนาะ คนก็บ่ทันหลาย
เอาไปถาดได้ไหมนั่งเตียงไว้ครับหลายถาดแต่เจ้าจมขึ้นมา
พ่อครัวก็บ่ทันหลายเนาะ
ถาด
เอาไปช่วยถุงยางใหญ่เพิ่นเด้
มีอยากเสียไปท่านมีไป ถ้าเก่าเขามีขายบ่
เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยเด้อหมูถุงสิมาใส่เนื้อใส่หยัง
ก็ได้จดเอาไปซื้อ
อย่าให้อย่าให้ได้เฮ็ดแล้วอย่าให้ได้ไปหาเสียเวลามันสิมันแฮ่งอากาศร้อนให้ลงหมักไว้เลย
ครับหลายคน
อย่าอย่าใส่ถุงละหลายเด้อเฮ็ดแปรๆลงเลย
แม่น ทำการเลย พักเบิด อย่าลืมเด้อโต๊ะที่เราบอก อย่าลืมเคลียร์ให้ได้
เบียร์ เบียร์เหล้าขาว
แล้วแต่
ฮ้อนปานนี้ก็ตาย
เออ
ก็ได้
น้ำธรรมดาก็ได้แล้วแต่เรา อากาศร้อนพี่น้องอยู่ในเต็นท์อีกต่างหาก
เราเขาเย็นๆมาเลยสิ
บ่ได้ดอกเหล้าขาวเย็นๆเออเหล้าขาวเย็นๆมันบ่บ่ใช่เลย
เราเขาเย็นๆ เอาเรื่องก่อนเนี่ย
มีด หนังนี่ท่าน
แก้น้ำปลาไว้เนี่ยค่ะว่าแค่บักนาว ทำไว้แค่ผม มื้อนึงแก้วผม
ที่จริงแล้วมื้อนี้ว่าสิพากันไปไต่ยีรอเด้ พากันสวดกัน ไปไปจับกิเลสกิรออยู่
ใส่เกียบ
แต่เขียดกับมีได้ไงเขียดเขาออกไหม
หลาย
เขียดหลายหลายไหมเขียดไหม
หลายที่สุด
แต่ว่าถึงว่าอ้วนเพิ่นล่ะเขียด
คือมันคุบบ่ถือหรอก
ใช่ป้าผมได้บอก
แม่นฟักเบิดเลย
เนื้อเนื้อฟัก
หมู่หนึ่งก็หั่น หมู่ไอ้ไอ้ไอ้เออหมู่ไอ้ ติดมันหั่นมันได้ทอด
มันหั่นผักพอ โอ้ขอทิ้งให้เยอะนะเนี่ย
มันบ่มาทางนี้พัดลมมันก็ฮ้อนเร็ว
ฮ้ อนโคตรเอาฮ้อนโคตรเอา
ยัง นี่ ได้ได้ถุงไฟ คนเอาคนไปหาเรื่อง เพราะมันต้องซื้อต้องไปซื้อน้ำกวงมาจากไหนเฮ็ดสังฆทาน
แม่นมันอากาศมันร้อนมันต้องได้มันต้องได้ลงน้ำแข็งไว้เด้นี่
เลี้ยงมุ่นนี่ไปปลา
มันต้องได้อัดน้ำแข็งไว้เลย อากาศร้อนปานนี้ถ้าทัน เนื้อนี่เสียเลยเด้แหล่เลยเด้นี่
มันแดดกันเลย
อือมันแดด
แจกไว้เสียง
มันต้องได้ใส่อัดน้ำแข็งอย่างเดียวเลย
เอามาเดี๋ยวนี้ไม่ทุกแถวที่ มันนอนหัว ตากระเสียเราไหม
ออกมาเสี่ยงแห่งหม่ำตัวเลย
จังซี่แหล้วมันจังไง
มันบ่มีงัวมันก็เลยบ่มีเปียกมาเสีย
น้ำเย็นนี่หลายคนแล้ว
งัวคือ
เนี่ยเด้ผมเอาเข้าคอกกระเทียงนี่แหละผมจะเอาเข้าคอก บ่ได้เอาเข้าคือกัน
ว่ามัน ว่ามันสิแล้วนี่นะมัน
ทีมงานคุณภาพครับพี่น้อง
กินน้ำก่อน อาจารย์ชา เอาเอาแค่มาแทงไว้เด้อ เดี๋ยวพ่อ อันนี้
โอเค
เย็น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 
เดี๋ยว ลุกไปไหน <laughs> มาเย็นเย็น
ทำให้จักหน่อยนะ เดี๋ยวไปก่อน
เด้อ บ่ได้ โอ้ยนะ
เอาหมูจักตัวบ่ล่ะ
ตัวหนึ่ง
ว้าอันนี้ตัวใหญ่แท้
ไง ตั้งแบบพิเศษเลย
จะเอาไปไปนะ เพิ่นเพิ่นตกลงกันแล้วติ
มาซื้อตะปูเลยแวะมาได้แต่นี่
พอดีท่วมจังหวะ
เออหมอนี่กำลังไปเอาเสียนไปนะ ควรมันฮ้อนกันบ่มีผู้อยู่ได้ผม
อ่า ไหน
ว่าโถจอสามตัวเลยวะ <laughs> มาทานได้หรือวะ พัดลมจอสามตัวเลย
ยังบ่หวาน
พ่อพ่อ
ก็ไปเฮ็ดเกี่ยววัดไหนก็ไปไปหาเสียบ
ขัวพริกอยู่ นี่พ่อเดี๋ยวขัว
ไปบักทีก็เจ้าลูก
ไปเสาเนี่ยน่ะ
เป็นน้องเมืองไปทางนั้น
บ่เจ้าเสียนนะบีมาว่ะ
คือทุกวันนี้เสียงฝาต่ำ
ไอ้งัวกินน้ำอยู่ ลำไส้ไปเลย
เสียงว่าตะเลียกูละ